สวัสดีทุกคน ซาเล้งซาเล้งมาแล้วจ้า เปมเปม
ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพ แห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันอังคาร ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า
ไพ่หกถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่ามีการย้อนกลับมาของคนรักเก่า หรือเพื่อนฝูงเก่าๆ แต่ก็ยังมีนิสัยเด็กๆ ไม่สมกับวัย คุณชอบนึกถึงเรื่องเก่าๆ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่จากไปนานแล้ว หรือได้พบปะแฟนเก่า แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องกลับมาคืนดีกัน ตอนนี้ก็คงเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น ไพ่ราชาถือเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่าช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองคล่องตัวดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นกำไรไปซะทั้งนั้น มีเพื่อนฝูงมากมาย แต่ก็ขอเตือนให้ประมาณในการใช้จ่ายบ้าง อย่าประมาทว่ารวยแล้วจะไม่มีวันจน โลกแห่งความเป็นจริง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ คนรวยกลายเป็นคนจน ง่ายกว่าคนจนกลายเป็นคนรวยซะด้วย ไพ่ The Fool ปรากฏในตำแหน่งที่สาม หมายความว่ามีความสุขสนุกสบาย ไร้ทุกข์กังวลใดๆ เพราะตัวเองไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น พบปะผู้คนที่ไม่ค่อยจริงใจต่อกัน มีสังคมแบบฉาบฉวย อาจได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือเดินทางไปไปมามาตลอด คุณกำลังจะได้พบสิ่งแปลกใหม่ หรือได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ญาติผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่มีอารมณ์สุนทรี แต่จะเป็นคนที่เชื่อถือไม่ค่อยได้ ถ้ามีธุรกิจร่วมกัน ก็คงต้องกุ้มไปอีกนาน เพราะฉะนั้นก็ควรห่างๆท่านไว้แหละดี ถ้าหมายถึงเจ้านายผู้ที่เป็นลูกน้องก็ค่อนข้างจะสบาย เพราะเจ้านายคนนี้แสนจะใจดี ทำงานพลาดนิดผิดหน่อย ท่านก็จะให้อภัย ไม่ต่อว่าไม่คอยจับผิดลูกน้อง ตกตอนเย็นก็อาจจะมีการสังสรรค์ค่อนข้างบ่อย ถ้าลูกน้องที่ชอบสนุกสนาน ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไป แต่ถ้าลูกน้องที่ชอบเก็บตัวไม่ชอบสังคม ก็จะพานเบื่อเอาง่ายๆ ไพ่สิบถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่สี่ หมายความว่าครอบครัวของคุณนั้นมีพ่อแม่ลูกที่แสนจะน่ารัก สามีและภรรยาต่างก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเป็นอย่างดี ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้ทำกันได้ไม่ยากหรอก แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะทำกัน ชอบทำตามใจของตนเอง ผลที่ได้ก็คือความแตกแยกของครอบครัว เลยพลอยทำให้สังคมมีปัญหา ไพ่ The Chariot ปรากฏในตำแหน่งที่ห้า หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างโชกโชน ถ้าทำนายเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร คุณจะได้ลูกน้องบริวารที่มีความจริงใจ สู้งานได้ทุกรูปแบบ รักเจ้านาย ไม่ชอบเปลี่ยนงานบ่อยๆ และไม่ชอบเปลี่ยนเจ้านายด้วย อันนี้หมายถึงเจ้านายที่ถูกใจเขานะ แต่ถ้าเป็นเจ้านายที่ไม่ถูกใจเขา เขาก็จะจากไปอย่างไม่ใยดีได้เหมือนกัน ไพ่ The Emperor ปรากฏในตำแหน่งที่หก หมายความว่าช่วงเวลาอันใกล้จะมาถึงนี้ คุณอาจจะได้สมหวังในสิ่งที่ต้องการ คือคาดหวังจะทำการสิ่งใด ก็มักจะได้ผลดี หรือทำนายเกี่ยวกับการทำงาน ก็อาจจะได้ไปดูงานยังต่างประเทศ ไพ่อัศวินถือดาบ ปรากฏในตำแหน่งที่เจ็ด หมายความว่าดวงของคุณช่วงนี้เต็มไปด้วยคนอิจฉาริษยา ระวังจะมีศัตรูทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย ควรทำจิตใจให้เข้มแข็ง ต้องมีความอดทนสูง อย่าทำอะไรที่เสี่ยงต่อความผิดพลาด หรือเสี่ยงต่อกฎหมาย คุณจะเดือดร้อน ควรระวังผู้ชายผิวสองสีด้วยก็จะดี เพราะเขาอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณได้ในภายหลัง ไพ่หนึ่งถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่แปด หมายความว่าปัญหาของคุณจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะแก้ปัญหาได้โดยการอยู่เฉยๆ สักระยะหนึ่ง สองถึงสาม เดือน เหมือนกับหยุดเพื่อตั้งหลักใหม่ อะไรที่วางได้ก็วางลงซะบ้าง แบกไว้คนเดียว หนักแย่เลย ไพ่หกคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่เก้า หมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อกับการออกจากงานบ่อยๆ หมายถึงถูกปลดบ้าง บริษัทเจ๊งบ้าง อะไรทำนองนี้นี่แหละ คุณมีความคิดอยากทำงาน อยู่กับที่ใดที่หนึ่งนานๆ แต่ก็ยังทำไม่ได้สักที ก็ต้องรอไปหน่อย ไม่นานเกินรอหรอก ยังไงก็เตรียมความพร้อมไว้ รับงานที่จะเข้ามาด้วย ไพ่จัสติก ปรากฏในตำแหน่งที่สิบ ในช่วงนี้ทุกสิ่งที่คุณทำ เช่นธุรกิจ การค้า การงานต่างๆ ในช่วงนี้ค่อนข้างจะสบาย อาจจะได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในวงการก็ได้ หรือถ้าเล่นการเมือง ก็มีหวังว่าจะได้เป็นผู้ติดตามรัฐมนตรี ถ้าทำนายเกี่ยวกับการเสี่ยงทาย ก็คงได้สมตามความปรารถนา ถ้าถามเรื่องความรัก ช่วงนี้ความรักกำลังเบ่งบาน ทั้งความรักใหม่ ทั้งความรักเก่า สำหรับคนโสด จะมีตัวเลือกเข้ามา ให้เลือกไม่ขาดสาย บางครั้งก็มีคนที่คิดไม่ถึง มาชอบคุณอยู่เหมือนกัน คนรักเก่าจะย้อนกลับมาขอคืนดีด้วย สำหรับคนที่มีคนรักแล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่เคยหลงไหลได้ปลื้ม หรือเจอแฟนเก่าที่ยังเหลือเยื่อใยกันอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดี หรือเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ ในแง่ที่ดี คุณอาจจะได้ทราบข่าวคราวเพื่อคลายความเป็นห่วง ในแง่ที่ไม่ดี ถ้าตัดกันไม่ขาด ก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า หรือเกิดปัญหาให้คุณละหองละแหง กับคนรักในปัจจุบันได้ ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดี ในเรื่องหน้าที่การงาน หรือธุรกิจที่คุณเป็นเจ้าของ ได้รับผลตอบแทนเพิ่มเติม อาจจะมีโอกาสได้ย้ายกลับไปทำงานในถิ่นที่เกิด หรือในละแวกที่อยู่อาศัย หรือในอีกความหมายหนึ่ง คุณรู้สึกอิ่มตัวกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่แล้ว จนคิดว่าอยากจะกลับไปตั้งหลักที่ถิ่นเกิดเสียที ถ้าถามเรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี เงินเข้าเรื่อยๆ ไม่ติดขัด รายรับมากกว่ารายจ่าย มีแนวโน้มที่จะได้หนี้ที่คิดว่าสูญไปแล้ว กลับคืนมา รวมถึงอาจจะได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด มีดวงเรื่องเสี่ยงโชค อาจจะได้ลาภลอยก้อนโต ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร คุณจะได้ลูกน้องบริวารที่มีความจริงใจ สู้งานได้ทุกรูปแบบ รักเจ้านาย ไม่ชอบเปลี่ยนงานบ่อยๆ และไม่ชอบเปลี่ยนเจ้านายด้วย อันนี้หมายถึงเจ้านายที่ถูกใจเขานะ แต่ถ้าเป็นเจ้านายที่ไม่ถูกใจเขา เขาก็จะจากไปอย่างไม่ใยดีได้เหมือนกัน ถ้าถามเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้เรื่องสุขภาพจะไม่เป็นปัญหากวนใจคุณ ร่างกายจะแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ได้กำลังใจจากคนรอบข้าง จนทำให้รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกาย พลังใจ หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ จะได้กำลังใจจากคนในครอบครัว จากคนรัก ช่วยให้ฟื้นตัวจากโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วขึ้น ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ได้แก่ กิจการด้านอาหาร ขนมหวาน ร้านกาแฟ ของเล่นเด็ก สินค้าเครื่องใช้สำหรับเด็ก สินค้าของวัยรุ่น รับเลี้ยงเด็ก ครูสอนเด็กอนุบาล ทำงานที่เกี่ยวกับเด็กทุกชนิด สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณดีอยู่มาก เป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่เดือดร้อน จนบางครั้งไม่ยอมวางแผนอนาคตไว้บ้าง แต่โดยรวมทั่วไป ชีวิตก็มีความสุข จะได้เจอกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน หรือถ้าคุณรอคนรักอยู่แล้วก็ มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกัน อดีตคนรักเก่าจะกลับมาอีกครั้ง อีกกรณี ถ้าถามถึงสิ่งของที่หายไป ก็มีเกณฑ์จะได้คืน ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ